คุณ นี่คุณทำไมไม่เข้าไปเปลี่ยนเสื้อในห้องดีๆล่ะ
ห้องน้ำคุณใช้อยู่นี่ ตัวเปียกๆผมก็ไม่อยากไปเปลี่ยนในห้องนอน เละหมดขี้เกียจถู ตกลงเรื่องคุณกับน้องสาวผมนะมันยังไง จะแต่งหรือไม่แต่ง ฮะ
อีกหกเดือน เมืองจันแสงของผมกำลังจะรวมกับรัฐนันตา แล้วการลองผู้นำรัฐคนใหม่ มีนโยบายยึดทรัพย์ทั้งหมดจากตระกูลเจ้าฟ้า เอาเป็นของแผ่นดิน
ต้นเหตุก็เป็นเพราะห่วงสมบัติเหรอ
มันไม่ใช่แค่นั้นหรอกคุณ เจ้าพ่อผมกับกาลองไม่ลงรอยกันมานานแล้ว ตอนนี้เขามีอำนาจ คงจะสั่งประหารพวกผมทั้งครอบครัว แล้วก็ยึดทรัพย์ เจ้าพ่อผมก็เลย ตกลงกับครอบครัวน้องปิ่น ให้พวกเราแต่งงานกัน แล้วโอนทรัพย์สินเป็นชื่อของปิ่น เราย้ายครอบครัวมาที่ไทย
งั้นน้องปิ่นก็เป็นแค่เส้นทางการเงินสินะ
ผมก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น ผมถึงพยายามขอความช่วยเหลือจากท่านจอมพลอยู่นี่ไง แต่ครอบครัวผมไม่เห็นด้วยแน่ผมเลยต้องปิดเอาไว้ก่อน รอให้ผมเจรจากับท่านให้เสร็จ แล้วผมจะบอกทุกคน
แปลว่าคุณก็ไม่ได้อยากหลอกน้องสาวผม แต่น้องปิ่นต้องเสียใจมากแน่ ถ้าไม่ได้แต่งงานกับคุณ
แต่การแต่งงานโดยที่ไม่ได้รักกัน น้องปิ่นเสียใจยิ่งกว่านะ ผมรู้นะ ว่าถ้างานแต่งถูกยกเลิก ครอบครัวของคุณชายจะเสื่อมเสีย ผมจะชดใช้ทุกอย่างให้เอง
ก็ดี งั้นเรื่องนี้ผมจะยังไม่บอกใคร แต่ถ้าถึงตอนนั้น คุณต้องเป็นคนบอกความจริงทุกอย่างกับปิ่น และคุกเข่าขอโทษน้องสาวผมที่ทำให้เขาเสียใจ เข้าใจไหม
เข้าใจ ผมรู้ว่าผมเป็นฝ่ายผิด
ดี
ขำอะไรคุณ
เสื้อตัวใหญ่ไปเปล่า เหมือนเด็กเอาเสื้อพ่อมาใส่เลยคุณ
ก็เสื้อคุณนั่นแหละ
แล้วไม่ใส่กางเกงเหรอ
คุณเข้าไปเอามาสิ อยู่ไหนอะ
ไม่ใส่ก็ดีแล้ว รอแป๊บ
สลักรักในแสงจันทร์ดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD.
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย